สรุปอย่างนี้เลยสุดท้ายแล้วนะครับ ใครที่สนใจรถกระบะมือ 2 ค่างวดถูกๆ โดยค่างวดเนี่ยสตาร์ทเริ่มต้นประมาณตั้งแต่ 3,000 ต้นๆนะครับจนไปถึง 4,000 ต้นๆเลย
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับรถกระบะค่างวดโคตรถูกค่างวดถูกที่สุดกลางปี 2025 นี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะฮะว่ามีรถกระบะรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะครับที่ผ่อนถูกที่สุดณตอนนี้กันบ้างในแต่ละรุ่นและแต่ละยี่ห้อไปดูกันเลยครับ
มาดูคันแรกกันเลยนะครับ กับรถกระบะมือ 2 ผ่อนถูกๆ กลางปี พศ 2568 นี้ เป็น Mazda BT 50 Pro ในโฉมแรกตั้งแต่ปี คศ 2012 จนไปถึง คศ 2015 ก็ต้องบอกว่ารถกระบะมือ 2 อย่าง Mazda BT 50 Pro เนี่ยราคาณปัจจุบันนี้นะครับที่ปรับมาใหม่กลางปีนี้เลยเนี่ยโอ้โหตกลงอย่างน่าใจหาย ยกตัวอย่างนะครับปี 2012-13 นะฮะในโฉมนี้เนี่ยถ้าเป็นแคปยกสูงก่อนหน้านี้เมื่อต้นปีเนี่ยยังขายกันอยู่ 200,000 ต้นๆอยู่เลย บางคัน 200,000 กลางนะครับแต่ว่าปัจจุบันเหลือแค่ 200,000 บวกลบเท่านั้นเอง ยิ่งถ้าเป็นตัวแคปเตี้ยอันนี้คือไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะราคาอยู่ที่แสนกลางๆเท่านั้นเอง แต่สำหรับ Mazda BT 50 Pro ในโฉมประมาณนี้นะครับ 12-13 เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้จัดไฟแนนซ์ยากมากนะครับบางไฟแนนซ์ไม่รับจัดแล้วนะฮะก็จัดเป็นบางไฟแนนซ์เท่านั้น แต่ถ้าใครที่เครดิตดีจริงๆนะครับเครดิตเหลือๆเนี่ยยังจัดได้อยู่นะไฟแนนซ์ยังพิจารณาจัดให้ค่างวดถูกมากต้องเรียนอย่างนี้นะฮะคือถ้าฟรีดาวน์เนี่ยค่างวดประมาณ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะไม่ว่าจะเป็นแคปเตี้ยหรือแคปยกสูงแต่ถ้าเอาชัวร์ๆนะครับผมแนะนำให้มองที่ปี 2014 ถึง 15 ดีกว่า อันนี้คือชัวร์แน่ไฟแนนซ์จัดทุกไฟแนนซ์แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเลย สรุปอย่างนี้ครับใครที่อยากจะได้รถกระบะมือ 2 ผ่อนถูกๆแนะนำอย่างนี้เลยครับ Mazda BT 50อยู่ใน choice อย่างแน่นอน โดยเริ่มต้นค่างวดอยู่ประมาณ 3,000 ต้นๆถึง 3,000 กลางๆในโฉมแคปเตี้ยปีประมาณ 2014 ถึง 15 ถ้าเป็นแคปยกสูงเนี่ยก็อยู่ประมาณ 3,000 ไปปลายๆถึง 4,000 โดยประมาณนะฮะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเครดิตด้วย ถ้าใครเครดิตดีจริงๆเนี่ยเหลือๆผมบอกเลย แต่ถ้าเกิดใครเครดิตกลางๆนะครับอาจจะมีดาวนิดดาวหน่อย แต่ยังไงสักค่างวดก็ไม่เกิน 4,000 ครับ แล้วถ้าหากแฟนเพจท่านใดสนใจรุ่นนี้นะครับ อย่าง Mazda BT 50 Pro เนี่ยสามารถคอมเมนต์พูดคุยได้นะครับ แจ้งความประสงค์ได้เลยนะ ด้านล่างคอมเมนต์นี้ หรือจะโทรเข้ามาคุยกับทางช่องตำรารถก็ได้นะครับแต่ช่วยแนะนำช่วยดิวให้ไม่ต้องห่วงช่วยคัดให้อย่างดีเลย ไม่มีผิดหวังแน่นอน มาดูอีกหนึ่งรุ่นครับกับรถกระบะมือ 2 ผ่อนถูกๆ กลางปี 2025 นะฮะ อย่าง Mitsubishi Triton สำหรับรุ่นนี้นะครับ มีเงื่อนไขใกล้เคียงกันกับ Mazda BT 50 Pro เลยนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์แบบปกติได้นะครับ ปี 14-15 แถวๆนี้ ถ้าเกิดต่ำกว่านั้นลงไปนะฮะ ตั้งแต่สัก 13 ลงมาเนี่ย อันนี้คือไม่ค่อยแนะนำนะครับ เนื่องจากว่าบางไฟแนนซ์ก็ไม่รับจัดแล้วคล้ายๆกับ BT 50 Pro เลย แต่ถ้าใครเครดิตดียังจัดได้อยู่ แต่ถ้าเอาชัวร์ๆเลยก็คือเน้นไปที่ปี 14-15 ครับสำหรับสเปคถ้าเป็นแคปเตี้ยหรือแคปยกสูงตอนนี้นะ Mitsubishi Triton ในโฉมนี้เนี่ยราคาใกล้เคียงกันไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยหรือตัวยกสูง ส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ประมาณ 200,000 ต้น ถ้าเป็นแคปยกสูงนะไม่ค่อยเกินนั้น ถ้าเป็นแคปเตี้ยในโฉมปีประมาณนี้ก็ 200,000 ลบเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็เรทไฟแนนซ์จัดใกล้เคียงกันมากนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ค่างวดสตาร์ทต่ำสุดก็ 3,000 กลางๆจนไปถึงประมาณ 4,000 ต้นๆ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเครดิตของผู้กู้ด้วยครับ สรุปอย่างนี้เลยนะครับสำหรับทั้ง 2 รุ่นนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Mazda BT50 Pro ในโฉมแคปเตี้ยหรือแคปยกสูงในโฉมปี 14-15 แล้วก็ Mitsubishi Triton เช่นเดียวกันนะครับ ทั้งแคปเตี้ยและแคปสูงปี 14-15 เงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์ทั้ง 2 รุ่นก็ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ โดย Mazda BT50 Pro ค่างวดจะถูกกว่าหน่อย โดยค่างวดเนี่ยสตาร์ทเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 3,000 ต้นๆ เท่านั้นจนไปถึง 3,000 ปลายๆไม่ข้าม 4,000 แต่ถ้าเกิดเป็น Mitsubishi Triton นะฮะก็จะสตาร์ทค่างวดอยู่ประมาณ 3,000 กลางจนไปถึงประมาณ 4,000 ต้น ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรถกระบะที่มีค่างวดถูกที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้นะที่มีขายกันอยู่ทั่วไป ส่วนเงื่อนไขในคลิปนี้ขอคนที่เครดิตดีไว้ก่อนนะฮะหรือว่าเครดิตปกติเนี่ยได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าใครติดเครดิตแบล็คลิสต์บูโรเนี่ยอันนี้ต้องสงวนไว้ก่อนนะครับสงวนสิทธิ์ไว้ก่อนละกันเอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเร็วๆนี้ทางช่องตำรารถกำลังดิวนะครับไฟแนนซ์ที่สามารถรับจัดรถที่ไม่ต้องใช้เครดิตบูโรให้ได้นะครับเอาไว้มีข่าวดีแน่นอนเร็วๆนี้อ่ะย้อนกลับมานิดนึงคลิปนี้อย่างที่บอกไปขอคนที่เครดิตดีหรือเครดิตปกติไว้ก่อนและไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีตัวเลือกให้นะครับสำหรับ 2 รุ่นนี้มีตัวเลือกให้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็น Mazda BT50 รวมไปถึง Mitsubishi Triton มีแน่นอน ส่วนเรื่องราคาอันนี้ก็ยิ่งไม่ต้องห่วงเลย ถ้าใครอยากจะซื้อเรทราคาประมาณนี้แล้วไปเจอหน้าร้านยังเป็นราคาเก่าอยู่ที่แพงเกินนี้ไปเยอะๆเนี่ยติดต่อมาหาทางช่องตำรารถได้เลยไม่ต้องห่วงครับทางช่องตำรารถเนี่ยรีวิวรถเยอะมากหลายที่หลายจังหวัดเลยนะฮะเรทราคาเนี่ยมีให้อย่างแน่นอน ทิ้งท้ายไว้อีกหนึ่งคันครับกับรถกระบะมือ 2 ที่มีค่างวดถูกที่สุดที่มีขายในประเทศไทยณตอนนี้อย่าง Nissan Navara NP 300 ในโฉมแรกครับสำหรับรุ่นนี้ก็แนะนำไปที่ปี 14-15 เลยฮะราคาเนี่ยตอนนี้ก็ตกลงมาอย่างน่าใจหายเหมือนกันนะครับกลางปี 2025 นี้นะสำหรับ Nissan Navara NP 300 ในโฉมแรก โดยแคปเตี้ยตอนนี้ราคาเนี่ยที่ขายกันทั่วไปนะครับราคาอยู่ประมาณ 200,000 บวกลบ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเนี่ยตอนนี้นะเริ่มเจอละ 200,000 ลบเริ่มมีให้เห็นกลางปีนี้ แต่ถ้าเป็นตัวสูงนะครับก็ยังคงราคาอยู่ที่ 200,000 ต้นๆถึง 200,000 กลางๆอยู่นะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพตัวรถคันดังกล่าวด้วยว่าอยู่ในสภาพความพร้อมประมาณไหน ส่วนเงื่อนไขเรทการจัดไฟแนนซ์นะครับตัวนี้ก็เช่นกันนะครับเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับถ้าเครดิตปกติอาจจะมีดาวน์นิดหน่อยก็ไล่เรียงกันไปประมาณนั้นนะครับโดยค่างวดถูกสุดสำหรับนิสสันนาวาร่าตอนนี้นะฮะ 3,000 ปลายๆถึง 4,000 ต้นๆใกล้เคียงกันกับ Mitsubishi Triton เลย อันนี้ก็คืออยู่ที่ความชอบแล้วนะครับว่าใครเนี่ยชอบแบรนด์ไหน แต่ว่าเรทราคาค่างวดเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆ สตาร์ทประมาณ 3,000 ปลายๆถึง 4,000 ต้นๆ เท่านั้นเครดิตดีฟรีดาวน์ได้สำหรับ Nissan Navara NP 300 ในโฉมแรกเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้นะฮะว่าตัวเลือกอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับสำหรับใครที่มีความประสงค์หรือว่าสนใจรุ่นนี้นะเรียนอย่างนี้เลยตรงๆเลยคือที่รีวิวมาเนี่ยเจอค่อนข้างน้อยในเรทราคาประมาณนี้ ดังนั้นใครที่สนใจอยู่ก็รีบนิดนึงอย่างที่บอกไปตัวเลือกมันน้อยมันไม่ได้มีตัวเลือกมากมายเหมือนตัว BT50 หรือ Mitsubishi Titan ขอสรุปอย่างนี้เลยสุดท้ายแล้วนะครับ ใครที่สนใจรถกระบะมือ 2 ค่างวดถูกๆ โดยค่างวดเนี่ยสตาร์ทเริ่มต้นประมาณตั้งแต่ 3,000 ต้นๆนะครับจนไปถึง 4,000 ต้นๆเลย อย่าง Nissan Navara NP 300 โฉมแรก Mitsubishi Titan รวมไปถึง Mazda BT50 Pro ก็สามารถติดต่อมาทางช่องตำรารถได้เลย ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีเรทราคานี้ และไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีตัวเลือกรถนะครับ มีให้อย่างแน่นอน ขอแค่อยากได้ เดี๋ยวผมช่วยติดต่อและช่วยดีลและประสานงานให้ครับ ส่วน FC Fanpage ท่านใดที่สนใจแบรนด์ชั้นนำอย่าง Toyota หรือ Isuzu เนี่ยยังไงรอไปก่อนละกันนะครับ คลิปหน้ายังไงมีรีวิวแน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงสรุปราคาอยู่นะครับ แล้วก็กำลังคัดเลือกตัวรถอยู่ว่าในเรทราคาที่ต่ำสุดของเขาเนี่ยมันมีตัวเลือกเยอะมากขนาดไหนนะครับ ถ้ามีแค่คันเดียวอันนี้อาจจะไม่รีวิว ถ้ามีเกิน 10 เดี๋ยวผมจัดมาให้แน่นอน แล้วก็จะได้มาสรุปกันนะฮะว่ารถกระบะแบรนด์ชั้นนำเนี่ยถ้าผ่อนถูกที่สุดเนี่ยมันได้รุ่นไหนปีไหนบ้าง เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวมีรีวิวแน่นอนครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับรถกระบะค่างวดถูกที่สุดกลางปี 2025 เอาจริงๆนะครับมันก็จะมีอีกหลายรุ่นอยู่เหมือนกันนะครับที่อยู่ในเงื่อนไขนะฮะแต่ด้วยความที่บางไฟแนนซ์เขาไม่จัดนะครับไม่รับจัดก็เอาเฉพาะที่ไฟแนนซ์จัดแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ